อ่ะคลิปนี้นะกูขอด่าพวกมึงหน่อยแล้วกันนะไอ้พรรคประชาชน คือกูยังไม่รู้เลยว่ามีพวกมึงไว้ทำไมนะเอาจริงๆกูไม่รู้จริงๆว่ามีพวกมึงไว้ทำไม เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยนะเก่งๆทุกตัวเลยนะ ล่าสุดอะไรนะว่าทหาร ส้น อืม กูว่าพรรคพวกมึงนั่นแหละนะส้นตีนอะนะ กูบอกเลยนะถ้าได้พรรคพวกมึงมาเป็นรัฐบาลตั้งแต่แรกนะกูว่านะเสียดินแดนให้เขมรไปละนะเพราะอะไรเพราะมึงจะลดกองทัพมึงจะลดยุทโธปกรณ์ มึงจะลดแม่งทุกอย่างอะตัดงบตรงนั้นตัดงบตรงนี้เอาไปซื้อผ้าอนามัยเอาไปซื้อนมกล่อง ทุกวันนี้กูยังไม่รู้เลยว่ามีฝ่ายค้านแบบพวกมึงเนี่ยไว้ทำไมฮะหนักชาติหนักแผ่นดินเปลืองภาษีชิบหาย ไม่ได้ช่วยส้นตีนอะไรเลยแถมด้อยค่าคนอื่น ด้อยค่าสถาบันด้อยค่าทหาร ทำไมอ่ะพวกมึงดีจังเลยฮะพวกมึงดีทุกอย่างเลยเหรอ ฮะดีจริงกูยังไม่รู้เลยพวกมึงคัดคนเข้ามายังไงฮะ คนที่มึงคัดเข้ามาเนี่ยกูเห็นไอ้อะไรนะที่เป็นผู้หญิงอะชื่ออะไรวะจำชื่อแม่งไม่ได้แม่งบอกว่าพวกเราเนี่ยคัดคนมาอย่างดี ถ้ามึงคัดคนมาอย่างดีจริงนะ พรรคพวกมึงอะไม่มีหรอกไอ้พวกขายยาไอ้พวกตบตีผู้หญิงไอ้พวก วิ่งราวทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยไม่มี นะ คือมึงไม่ช่วยอะไรมึงก็หุบปากพวกมึงอยู่เฉยๆนะ กูยังไม่รู้เลยว่ามีพรรคพวกมึงไว้ทำทำไมเนี่ยฮะมีมีไว้ทำไมเนี่ย ฮะหลายๆคนกูเข้าใจเลยแม่งอารมณ์เดียวกับกูแน่นอนนะ คือเอาไหมอ่ะมึงกล้าไหมอ่ะมึงกล้าไปยืน รบกับรอสามเอ็ดไหมอ่ะฮะ มึงกล้าไหมอ่ะแบบนั้นอ่ะ แล้วไม่ต้องมาบอกกูนะกูพร้อมนะถ้าสมมุติว่า กำลังคนมันขาดจริงเนี่ยกูพร้อมที่จะไปนะมึงกล้าไปกับกูไหมอ่ะ ฮะทั้งพรรคมึงอ่ะ อย่าลืมเอาเรือประมงออกมาด้วยนะ โอ้โหพวกมึงนี่แม่งสุดๆทุกตัวนะเปลืองงบเปลืองภาษีชิบหายเลยนะยกเลิกไปเถอะนักการเมืองเนี่ยกูกูพูดจริงนะเว้ยกูไม่เห็นได้ประโยชน์ส้นตีนอะไรจากพวกมึงเลย แล้วแต่ละตัวนี่แม่งปากดีทุกตัวนะไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ในพรรคพวกมึงเนี่ยปากดีทุกตัวนะแต่ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย ทำได้อย่างเดียวคือเรื่องแซะแซะแม่งทุกอย่าง ทำไมอ่ะพวกมึงดีทั้งพรรคเลยไงฮะทำพวกมึงดีจริงมึงรับบริจาคทำไม มึงไปบอกว่าทหารเนี่ยรับบริจาคไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้แล้วพวกมึงรับทำทำทำไมอ่ะหึ พวกมึงรับบริจาคทำ อะไรฮะ ยังไม่ได้ช่วยเหลือส้นตีนอะไรเลยนะกับประชาชนเนี่ยมึงยังไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเลย แต่มึงเรียกรายเงินจากประชาชนแล้ว ทำไมอ่ะถ้าสมมุติว่าทหารเขาขอบริจาคเนี่ยกูก็พร้อมนะกูก็พร้อมสนับสนุนกูก็พร้อมช่วยเหลือ แต่กูไม่อยากช่วยเหลือนักการเมืองชั่วๆแบบพวกมึง มีพวกมึงอ่ะมันหนัก